วันนี้เรามีเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับเราจะไปไหนกันนะครับผมเดี๋ยวเรา จะไปซื้อตั๋วไปลพบุรีกันนะครับเที่ยวเวลา สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับผม อ่ะจะไปไหนกันเดี๋ยว ไปดูกันครับผม เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกัน ตอนนี้อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเดี๋ยว จะหาซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นตรงสถานีกลางเอ้ยไม่ใช่ดิสถานีสถานีบางซื่อ เนาะ เพราะว่าเป็นรถท้องถิ่น อ่ะเดี๋ยวลองดูซื้อตั๋วตรงนี้จะซื้อได้ไหมถ้าซื้อไม่ได้เราก็จะไปตรงสถานีบางซื่ออ่ะก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับเพื่อนๆเที่ยวเวลา สิบสาม สิบเจ็ด ถึงลพบุรี สิบห้า สิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆ ก็ไปกลับก็ประมาณห้าสิบสองบาท เหลือสี่สิบแปดบาท ได้ซื้อน้ำเนาะได้ได้เที่ยวด้วยอ่ะโอเคเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปรอขึ้นรถที่ ตรงสถานีบางซื่อสถานีตรงตรงเก่าเนาะตรงเก่าเนาะ อ่ะโอเคไปกันนะเพื่อน อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆที่ไปลพบุรีครั้งนี้เราจะไปไหนกันนะครับโอเคเราจะไปลพบุรีก็คือต้องเจอลิงนะครับผมไม่รู้ว่าผมไปเที่ยวลพบุรีครั้งนี้จะตามหาลิงเจอหรือเปล่านะครับหรือว่ากางเกงลิงเนาะจะเจอลิงหรือกางเกงลิงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับเพื่อนๆ เราก็ได้ตั๋วขากลับแล้วนะครับเที่ยวเวลา สิบเจ็ดสามสอง นะ ผมเงินหนึ่งร้อยแล้วก็แบ่งไปซื้อน้ำแล้วก็ ซื้ออะไรขบเคี้ยวเล่นๆบนรถก็เหลืออยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทนะสามสิบบาทเนี้ยจะไปใช้อะไรที่นู่นนะครับ มาดูกันเนาะโอเค ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายบ่ายโมงละอีกประมาณสักสิบนาทีรถก็น่าจะเข้า เนี่ย อ๋อสองหนึ่งหนึ่งล่าช้าไปเกือบยี่สิบนาทีนะครับกว่าจะเข้ามาก็บ่ายโมง สี่สิบโอเคต้องเสียไปอีกสิบบาทลงท้องเงินเพื่อหิว อ่ะเดี๋ยวรอรถไฟมาอ่ะ จากสามสิบเอ็ดบาทเหลือยี่สิบเอ็ดบาทแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับผม รถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหินนะครับเที่ยวเวลา สิบสาม สิบเจ็ด นาทีนะครับผม แต่ช้ากว่ายี่สิบนาทีนะครับ มาแล้วครับผมหัวรถจักรสี่ห้าหนึ่งแปดนะครับผม เดี๋ยวเราไปเที่ยวลพบุรีกันครับเพื่อนๆไปตามหาลิงกันครับ อ่ะที่ว่างเยอะ มาแล้ว อ่า มีที่ว่างไหมอ่ะ ขอขบวนนี้แล้วกัน มีที่นั่งไหม ขอนั่งหน่อยครับ โอเคฝั่งนี้น่าจะร้อนนะ ร้อนร้อน ฝั่งซ้ายน่าจะร้อนนะครับเพื่อนๆเราจะนั่งฝั่งขวา อ่าฝั่งขวานั่ง นี่นี่ก็ไม่ร้อนแต่ติดห้องน้ำเดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆสองหนึ่งหนึ่งธรรมดากรุงเทพแต่พาณิชย์อ่ะตู้นี้ยังพอ ยังพอมีที่ว่าง เห็นแล้ว เราอยากจะนั่งตรงนี้ ตรงนี้น่าจะร้อน ร้อนโอเคเดี๋ยวเดินดูอีกตู้หนึ่งแล้วกัน อ่ะรถกำลังออกเนาะ อันนี้เป็นตู้แรกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี้ตู้แรก อ่ะดูตู้แรกสิเป็นไงบ้าง ฝั่งนี้ร้อนแน่นอนเลย ต้องบอกว่าอากาศร้อนมากเลยนะครับผม ไอ้ตรงเนี้ยเปิดปิดไม่ได้แต่ว่าโชคดีพัดลมพัด โอเคก็ถือว่า ช่วยได้ช่วยได้โอเค อ่ะโอเคเผื่อฝนตกนะ โอเคไม่เป็นไรครับ สบาย เอ่อรถไฟก็ขึ้นยกระดับนะครับผม แล้วก็ไปจอดอีกทีก็สถานี รถไฟสถานีดอนเมืองเนาะ นะฮะก็ยกระดับขึ้น มาบน รางรถไฟสาย สีแดงเนาะ
ข้าวผัดผัดไทย
เอาผัดไทยยี่ห้า เออเอาเอาขึ้นมาตรงนี้ก่อน โอเคข้างบนมีมีข้าวนะครับ ก็ จะซื้อข้าวไปเลย เพราะว่าไปถึงนู่นก็หิวแน่นอน นะ
กะเพราหมูนะไม่ได้ไก่
เออ อ๋อได้หมดครับผมไม่อาซาเลมเอ้ยไม่ใช่อิสลาม โอเค เอานี้ดีกว่าอ่ะหานี่อันหนึ่ง แต่ตรงนี้ผมเลยไม่ต้องอ๋อเสื้อขยะ อ่าโอเคครับยี่สิบห้าบาท
ไม่ค่อยหวง ช้อนอยู่ตรงนี้นะไอเดี๋ยวเดินหาช้อนเอ๊ะ
อ๋อได้ได้
มันใสเหมือนไง
เหลือตังค์ยี่สิบบาท อ่ะ
อ่ะ จ้า
ยี่สิบหรือยี่สิบห้า
ยี่ห้าค่ะ
อ๋อโอเคได้ เราก็มาถึงลพบุรีเนาะประมาณบ่ายสี่โมงนะครับก็ดีเลยไปครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ตอนนี้ก็ประมาณสิบหกนาฬิกา นะ เดี๋ยวเรา ไป ทำภารกิจกันเดี๋ยวไปชมด้านล่างกันเนาะว่าเราจะตามเจอไหม ลิงตัวแรกที่เราเจอนะครับก็เป็นลิงที่สถานีรถไฟ ลพบุรีนะ อ่ะแต่ว่าจะเป็นลิง จริงๆลิงแท้ๆ อ่ะเรามีเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งที่เราจะกลับ กรุงเทพเนาะขบวนสองหนึ่งศูนย์นะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ เดี๋ยวเราจะพาตามหาลิงนะนี่ฮะก็เป็น ข้าวกล่องบนรถไฟเรียกว่า กะเพรารถไฟแล้วกันนะครับผมก็ซื้ออยู่บนรถไฟ แกขายยี่สิบห้าให้ผมนะครับก็เปิดบิลให้แกเนาะไม่รู้หรอกแต่ว่าแกบอกว่าเปิดบิล น่าจะบินขบวนผมแหละ แต่หลังๆมานะครับผมแกจะลงภาชีแกขายกล่องละยี่สิบบาทนะแกก็ขายได้ครับโอเคถือว่าอุดหนุนเนาะเห็นแกก็อุดหนุนได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเติมพลังก่อนที่จะไปตามหา ลิงเนาะตามหาลิงลพบุรีอ่ะโอเคทานข้าวก่อนแล้วกันครับเพื่อนๆอ่ะโอเคไม่ผิดหวังครับมาเที่ยวเมืองลิงตามหาลิงก็เจอลิงอยู่เนาะอ่ะโอเคไม่ใช่ลิงรูปปั้น อ่าโอเค มองไปไกลๆนู้นก็ยังมี ก็ยังเห็นลิงอยู่ห้อยโหน เนาะ อ่ะโอเคตามหาลิงก็เจอลิงอยู่ อ่ะยังยังยังไม่หมดยัง ยังไม่หมดนะยังไม่หมด ยังอพยพไม่หมดว่างั้นเถอะ อ่ะ ก็นู่นมองไกลๆนะก็ก็ยังเจออยู่ อ่ะอันนี้คือทางรถไฟ อ่าตรงประตูนี้ก็ยังพอมีครับ นะแล้วก็จุดที่สองก็คือพระปรางสามยอด เนาะก็เป็นสัญลักษณ์เมืองลพบุรี นะบริเวณนี้ก็จะมีลิง เยอะแยะมากมาย ครับผม แต่ว่ามาคราวนี้รู้ก็รู้สึกว่ามันน้อยลง นะน้อยลงอยู่น้อยลงอยู่ อพยพ หนี ไปแล้วนะ ที่เหลือก็คือยัง ยังยังเหลือนะก็โอเคอยู่ในศาลมาฮะ อ่ะในศาลก็ เนาะศาลอะไรเนี่ยศาลศาลพระการอ่าศาลพระการแต่ศาลพระการก็ยังพอมีอยู่อยู่ข้างในอ่าเห็นเห็นอยู่ข้างใน อ่ะตรงประตูตรงเนี้ย ก็ยังมีอยู่เคยมีก็ยังมีอยู่ อ่ะบริเวณตรงพระปรางสามยอดเนาะ อ่ะเคยมีก็ยังเคยมีอยู่นะแต่เดี๋ยวจะพาเดินไปดูว่ามันจะดื้อหรือยังไงนะเราก็จะเดินลงไปตามตลาดเนาะแล้วก็เป็นพระปรางแขกอ่ะว่าบริเวณนั้นก็ยังมีลิง นู่นก็เป็นพระปรางสามยอดนะเป็นสัญลักษณ์เมืองลพบุรีก็มีน้องลิงเยอะอยู่นะน้องลิงเยอะอยู่ อ่ะอ๋อเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าก็ถือว่าเยอะ ก็ถามผู้ที่ อยู่บริเวณแถวนี้นะครับ สามส่วนหายไปหนึ่งส่วนเนาะอ่ะโอเคก็ตอนนี้ก็ มันร้อนอยู่เนาะยังไม่มา <laughs> แต่ว่าถ้าเย็นๆกว่านี้ก็อาจจะอาจจะอาจจะมาอ่ะนี่ก็บริเวณตลาดนะ อ่าโอเค ก็ยังมีน้องลิง นะครับน้องลิง ก็ก็ก็ยังมีอยู่ อ่ะเรา พาเพื่อนๆเดินไปว่ามันจะดื้อไหม มันจะ มันจะกัดมันจะแย่งร่มผมไหม อ่ะเนี่ยถือร่มไปอย่างเงี้ยอ่ะถือร่มเป็นอาวุธนะ อ่ะมันคันมือเว้ย นี่มันร้อนนี่มันร้อน โอเค นะ โอ้โหยังเกาะ อยู่ นี่ครับ นี่ฮะนี่ฮะ
ไปถึงตรง
นี่ฮะก็โอเค
ไอ้ที่พี่เห็นซาเล้งที่มัน
ก็เกาะอยู่เกาะอยู่ นะครับผมนั่นก็เป็นพระปรางสามยอดนะช่วงนี้ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ครับผมรถเยอะ เลิกเรียนเลิกเรียนครับผม บริเวณแถวนี้เขาก็เปิดสายๆเนาะ สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับผม ก็ลิงที่นั่นอพยพไปตามข้อมูลที่ พี่ๆเขาอยู่แถวนี้ก็คืออพยพไปแถวบ้านโพ นะสี่แยกไฟแดงบ้านโพ ครับผม ก็เพราะว่าจากการที่ว่าเจ้าหน้าที่นะครับจับเขากงเนาะ ลิงก็เลยอพยพตามข้อมูลไปก็คือไปสี่แยกบ้านโพไปอยู่โน่นหมด อ่ะ ก็แถวนี้ก็เลยไม่ค่อยมีลิงละ ก็มีน้อยลง นะครับเพื่อนๆนะก็โอเคครับ สมัยก่อนมาครั้งแรกครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยโอ้โหลิงเนี่ยเต็มเลยแถวนี้ครับผม เดินมาเมื่อกี้มีอยู่กลุ่มเดียวเมื่อกี้ที่ถ่ายแหละครับผมเล่นน้ำอยู่ อ่ะตรงนี้ก็เป็นแยกพระปรางแขกนะครับผม ก็โอเคไม่มีลิง บริเวณนี้จะไม่มีลิง ไม่มีแล้วครับผมไม่มีจริงๆ ครับผมมาสมัยก่อนก็ไม่เห็นลิงนะ อ่ะลิงไม่มาไม่มาถึงจุดนี้จะถึงจุดเมื่อกี้ครับผมนี่ก็เป็นบริเวณที่ตรงข้ามกับพระปรางแขกนะครับลิงก็ยังพอมีครับเดินนู่นอยู่บนดาดฟ้าก็ยังมีเดินตามสังกะสีบ้านเรือนนะครับนี่ฮะก็ยังมีอยู่ รถ ของผู้คนประชาชนทั่วไปถ้าเอามาจอดเล่นอย่างเงี้ยน้องเขาก็จะ มานั่งเล่นอย่างเงี้ยครับผมเสียดายเลยครับอย่าพยายามมาจอดตรงนี้นะครับ เพราะน้องจะเป็นที่ถ่ายรูป โอเคเป็นที่ action ให้เราถ่ายรูป โอเคนะ